สวัสดีครับกลับมาพบรายการอาจารย์วันชัย หายข้องใจใน สาม นาที ที่จะมาไขปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมาย สามารถรับชมได้ สอง ช่องทางครับ ช่องทางแรกที่ FINFIN Channel บน BUGABOO.TV ช่องทางที่สอง Podcast FINFIN Channel และวันนี้ผมจะมาตอบปัญหาเรื่องอะไร ติดตามเลยครับ บัตรเครดิตถูกขโมยแน่นอนบัตรเครดิตของเราเราก็ควรจะใช้แต่มีไอ้วายร้ายขโมยไปหรือพลั้งเผลอมันหล่นมันหายแล้วมีใครก็ไม่รู้เอาไปใช้อย่างนี้ธนาคารมาทวงถามกับเราเราจะต้องทำอย่างไรจะต้องรับผิดหรือเปล่าผมขอแค่สามนาทีแล้วคุณจะหายข้องใจครับ โดยหลักแล้วบัตรเครดิตที่เป็นของเราถ้ามีคนอื่นขโมยไปใช้ล่ะจะทำยังไงครับเบื้องต้นคุณต้องรีบไปแจ้งอายัดบัตรนี้กับธนาคารโดยทันทีอย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปโดยเด็ดขาดอันนี้ก็พอป้องกันความเสียหายได้ในระดับหนึ่งจากนั้นไม่พอครับต้องรีบไปแจ้งความลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเกิดเขาได้ใช้ไปก่อนที่เราจะไปแจ้งอายัดก็ดีหรือก่อนแจ้งความก็ดีต้องรับผิดหรือเปล่าครับก็อย่างที่บอกแล้วเราไม่ได้เป็นคนใช้เราจะมารับผิดได้ยังไงและข้อตกลงระหว่างเรากับธนาคารนั้นเป็นเรื่องข้อตกลงว่าเราเป็นคนใช้ต้องถือว่าการที่ไอ้วายร้ายมาเอาบัตรของเราไปนั้นเป็นการทำผิดกฎหมายแล้วแล้วยังเอาไปใช้โดยที่เราไม่ได้รู้เห็นเราไม่ได้มีส่วนเป็นใจและเราไม่ได้ยินยอมอย่างนี้ต้องเป็นความรับผิดชอบของไอ้วายร้ายครับไม่ใช่เราและธนาคารจะมาทวงหนี้เอากับเราไม่ได้เพราะปกติแล้วร้านค้าจะต้องมีการตรวจสอบลายเซ็นครับว่าระหว่างหลังบัตรก็ดีที่เซ็นไว้ในหลักฐานนั้นก็ดีนั้นเหมือนกันหรือเปล่าใช่หรือเปล่าถ้าไม่เหมือนไม่ใช่อย่างนี้แสดงว่ามีพิรุธน่าสงสัยร้านค้าควรจะต้องตรวจสอบกับเจ้าของบัตรก็คือธนาคารเสียก่อนแต่ร้านค้าหาทำอย่างนี้ไม่จึงถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของร้านค้าใครครับจะต้องรับผิดชอบต่อธนาคารตัวร้านค้านั่นแหละครับจะต้องรับผิดชอบต่อธนาคารและใครจะต้องรับผิดชอบต่อร้านค้าครับก็คือไอ้วายร้ายนั่นเองจะต้องรับผิดชอบต่อร้านค้าดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเราเพราะเราไม่ได้ใช้เองเราไม่ได้มีส่วนในการไปซื้อสินค้าใดๆทั้งสิ้นการกระทำต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากวายร้ายคนที่จะต้องรับผิดชำระหนี้ค่าสินค้ากับธนาคารคือไอ้วายร้ายและร้านค้าครับไม่เกี่ยวกับเราทั้งสิ้นรู้แค่นี้พอไหมครับไม่พอ ขอย้ำซ้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งเมื่อบัตรเครดิตถูกขโมยต้องรีบแจ้งอายัดเป็นการด่วนเท่านั้นยังไม่พอต้องแจ้งความลงประจำวันไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแค่นี้ก็พอจะเป็นหลักประกันไม่ต้องรับผิดต่อกรณีนี้ได้ครับ ใครมีคำถามอะไรฝากไว้ที่สองช่องทางนี้นะครับและคราวหน้ามาดูว่าผมจะตอบคำถามของใครเรื่องอะไรติดตามกันนะครับ